มาถึงแล้วค่ะ ที่นี่คือ วัดหนองไผ่นะคะ ตำบลหนองปรือ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ ไปกันเลยจ้า
โอ้อะไรนะ เนี่ยเขาเข้าแถวกันอยู่เนี่ย <laughs> เออ เขาเข้าแถวกันอยู่เนี่ยตามอัธยาศัยเนาะ โอ้ข้าวผัดน้องกวางน้องหลิวครูโสวิตาครูละออเป็นน้ำเนาะน้ำกาแฟ
คนเยอะมากค่ะทุกคนคะคนเยอะมากเลย
น้าโอน้าเลียมเป็นขนมจีนเนาะและคณะรู้ใจ
มองดูว่ามีร้านไหนน่าสนใจอีกนะคะโอ้ร้านนี้น่าสนใจ
สาธุไว้ตรงโน้นใส่ผ้าไตร
คนแจกข้าวสวยจังเลยนะคะ <laughs> แต่งตัวสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวยจริงนะเนี่ย
ได้นำซองมา
ว้าว
นำซองมาให้อีก
สวยงาม สวยงามค่ะของไทยๆนะคะ
ซองให้พระเรียนเชิญตรงนู้นเลยครับ นิดรับหน่อยรับหน่อย
ข้าวเหนียวหน้ากุ้งค่ะข้าวเหนียวหน้ากุ้ง
บาทขออนุโมทนา
โห น่าทานมากเลยค่ะ
100 บาทอันนี้
นี่
ครอบครัวเอาว่างๆหันออกมา นั่นแหละแล้วแต่จะนั่นแหละ เอาว่างๆก็ตกใจ
พักเดียวน้ำกระเด็นใส่
มันกินแล้วมันก็พูดไม่ได้ เดี๋ยวคุณแม่เขาจะหาว่าเห็นแกกินอีกแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อย
กินทะลุจอค่ะ กินทะลุจอ จวดจวด <laughs> เทจะเทอุ้ยน้ำลายไหลค่ะ น้ำลายไหลแล้ว
เรียนเชิญทำบุญกันเลยครับเรียนเชิญทำบุญกันคนละเล็กละน้อย แล้วแต่ศรัทธาของบรรดาท่านสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลนะครับ
โรยเข้าไป จัดเข้าไป
<laughs> อย่าพูดได้ไหม
โอ้ยอุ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 ้ย
อย่าพูดได้ไหมเรียนเชิญไปทำหน้าที่ของตัวเองเลย
สุดยอด ค่ะ
ชีวิตเราก็มีแค่นี้เห็นกันอยู่เนาะ
ฟรีค่ะ ฟรีแจกฟรีทุกทางนะคะ
ใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้น เราหิ้วไปเมื่อกี้นี้จากบริษัทบูรณาภากรุ๊ปได้ร่วม เป็นเจ้าภาพกฐินนะครับได้นำเงินมามอบให้ 50,000 บาทขออนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ แต่ในตอนนี้ก็มีผู้ที่ใจบุญใจกุศลนะครับได้ร่วมทำบุญกันคนละเล็กคนละน้อยเป็นเจ้าของเอาเรียนเชิญเลยครับทางด้านบนนู้นเลยให้ถวายพระ ใครไม่มีแมสมาขอแมสกับกองอำเภอ
แจกฟรีค่ะแจกฟรีนี่มันอะไรคะทุกคน มันคืออะไรคะ มีอยู่2หม้อค่ะ
อะไรกันนะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านที่สุดยอดจริงๆนะคะมี2เตานะคะ2เตาค่ะเอาเปิ้ด
โอ้เคฟ โอ เคฟของใครสิ
นี่ เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลยเดือดปุดๆไหมเดือดปุดๆไหมตอนนี้เช็ดกันนะเช็ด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 
น้องเล็ก
ทีนี้ก็จ้ำเข้าไปค่ะอุ้ย
อ่ะขนมครกมาแล้วจ้า
อุ้ ยสุดยอดมากค่ะทุกคนค่ะ
ขนมครกแม่ลายหนองเป้ง
ใครอยากทำแบบนี้กันบ้าง
อ่ะ สองเท้าสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาตรงลานบุญตรงนี้เลย
ตอนเป็นเด็กเคยนะตอนเป็นเด็กเคย
อยู่ไกลไหมเนี่ย
จ้า
จ๋า
อยู่ไกลไหมเนี่ย
สองเท้าก้าวเข้ามายกมือยกมาว่าฉันจะขอทำบุญสัก
อยู่บ้านบึงค่ะ กำไรอยู่บ้านบึงค่ะ
ที่นู่นไม่มี
1,000
เป็น
เลยไม่มีโบราณ
บาท 1,000บาทกรรมการก็จะให้ผ้าไตรของท่านเลยนะครับ
แบบนี้ก็ยังพอมีอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ดู
เหรอ
มาที่นี่ได้ดูแบบจะจะนะคะ จวด จวดจวด หวานมันนะคะหวานมัน
ได้กินยังจ้า
อุ้ย
หวาน
อุ้ย
มันอร่อย
อุ้ย
ไม่ทัน มันหอมเครื่องหอมอ่ะ
ใครเกิดไม่ทันมาดูได้จ้ะ ใครเกิดไม่ทันมาดูได้นะจ๊ะ
หมดรุ่นนี้ไม่มีดูแล้วนะ
หมดรุ่นนี้ไม่มีให้ดูแล้วจ้ะ
ไม่มีให้ดูแล้วนะ มีแต่รุ่นใหม่แล้ว
ขนมครกโบราณนะเหมือนแม่ค้านี่แหละค่ะ อุ้ยแจ๋วว่าแจ๋วว่า ฟังเสียงค่ะฟังเสียง ชู ชู
ครับทำบุญเชิญตรงนี้เลยครับทำบุญเชิญตรงนี้เลยจ้ะ
อ่ะอีก4หลุมจ้าอีก4 หลุม
ทำบุญเชิญตรงนี้เลยจ้า ตรงนี้เป็นการทำบุญร่วมกับกฐินจองพระไตรไหมพระไตรตรงนี้เลยจ้า พระไตรตรงนี้เลยจ้ะเดี๋ยวขออ่านสักนิดนึงเถอะ ที่ไม่ได้อ่านชื่อก็ขออภัย
น้ำบ่
ทุกคนคะ
ได้ร่วมกันทำบุญแล้ว
ทุกคนคะ มาแค่ขนมครกกันค่ะแค่ขนมครกค่ะ
ทำบุญทางด้านขนมทำบุญทางด้านอาหาร
เฮ้ยเหลือให้กำไรแค่เหลือ
แล้วก็ยังได้มาร่วมกันทำบุญเป็นเงินให้กับวัดหนองไผ่
ให้ จ้อง <laughs> ต้องรอให้มันเกรียมๆนิดนึงไงคะ
ใครที่ยังไม่ได้นำอาหารไปถวายพระ
ดูช้อนดูช้อนค่ะทุกคน
ทางด้านบนศาลาก็เรียนเชิญได้เลยครับ
ช้อนสังกะสีโบราณ
นำอาหารของท่านได้ขึ้นบนศาลากัน
อันนี้มันยังไม่เกรียม
ผู้ที่นำอาหารมา
รอก่อน เราก็อยากจะแค่แบบสวย
จะนำถวายพระบนศาลาก็เรียนเชิญนะครับ โมทนาสาธุขอให้แมวสวยๆต่อไปอีก20 ปี พออีก20 ปีแล้วก็จะ
เราก็แท้เป็นนะ
แก่ อายุมากขึ้นเนาะ ความจำก็เสื่อม <laughs>
แจ๋ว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 
นั่นแหละ น้องแมวได้นำซองมา ให้กับวัดหนองไผ่ครับขออนุโมทนาสาธุด้วยกันเนาะ เมื่อตะกี้นี้ใครทำบุญให้ก็ขออนุโมทนาทุกคนทุกท่านก็แล้วกัน
เป็นของเรา
ก็ได้ร่วมกันทำบุญแล้ว ทานอาหารก็บ้างนะครูนะ
แคะแล้วต้องเป็นของเรานะคะ
ตั้งแต่เช้ามายังไม่เห็นได้ทานอะไรเลย
สุดยอดสุดยอดไปเลยนะคะร้านนี้สุดยอด
ช้าหมดถ้าบอกว่าช้าหมดไม่ชักหรอกช้าเลยล่ะ ช้าหมดหมดทาน
เป็นของเรา เยี่ยมเยี่ยมเลย
โอ้ยแกอย่าพูดสิฉันกระเทือนใจ
สองอันสองอัน
ก็บอกแล้วไง6 คูณ 8จดไปแล้วไปรับเลยจ่ายตังค์แล้วรับเลยนู่นตรงนู้น
อุ้ย ร้อนค่ะร้อน
ตรงนี้ก็ได้
ร้อนเลยค่ะทุกคนค่ะร้อนเลยอุ้ยอุ้ยร้อนจีเลยอ่ะ
นั่นแหละ
มันต้องอร่อยแน่เพราะว่ามันร้อนนี่แหละค่ะ นี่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 กำไรแค่เองเลยนะคะเกรียมเกรียมกรอบๆค่ะเกรียมกรอบๆร้อน
นั่นแหละนั่นแหละ โมทนาสาธุด้วยกัน <laughs> ก็จะไปตัดทำไมยกให้เขาทั้งถาดเลยก็ได้เนาะ
ๆร้อน ฟันเขียวเลยนะฟันเขียว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับตรงนี้เลยนะพระไตรหรือว่าจะทำบุญก็เรียนเชิญเนาะ
อร่อยมาก หวานมัน
วันนี้ตอนนี้ใกล้เวลาแล้วใครที่เป็นเจ้าของพระไตรไว้ ให้มาบอกชื่อได้เลยติดกองพระป่าติดกฐินก็แล้วแต่ศรัทธาของบรรดาท่านสาธุชน
ด้านนี้จะเป็นขนมครกสมัยใหม่นะคะทุกคนนี
ผู้ใจบุญใจกุศลนะครับ
่ขึ้นมาเป็นแผ่นๆเลยนะคะ
แล้วแต่ศรัทธาเอาอะไรหล่น
แล้วก็นี่จ้ะถ้าสมัยใหม่ต้องใช้กรรไกรแบบนี้นะคะ
ได้จองพระไตรก็นำมาจ่ายได้เลยนะครับ 1,000 บาทแล้วแต่นะฮะเดี๋ยวเหลือเวลาสักนิดหนึ่งนะครับก็ใกล้เวลาที่เราจะเรียกชื่อ
อร่อยมากใช่ไหมคะ มีเสียงการันตีว่าอร่อยมากค่ะ
ของท่านได้ รับพระไตรแล้วนะครับประมาณ 10:30 โอ้วันนี้ที่พลมาแล้ว
ขอกากด้านล่างได้ไหมอะ <laughs> เนี่ยกากที่อยู่ข้างล่างค่ะด้านล่างตะแกรงอะกรอบๆเลยอะ
นำ ไว้ตรงไหนล่ะ นะ ไม่ทันแล้วล่ะตรงไหนตั้งได้ก็ตั้งเลยเนาะ
แล้วดูคิวนะคะดูคิวนะนี่ดูคิวค่ะดูคิว
แล้วแต่เนาะแล้วแต่
รอกันยาวขนาดนี้นะคะหยอดแล้วค่ะหยอดแล้วค่ะหยอดแล้ว
ตรงไหนว่างๆเราก็ตั้งได้เลยตรงไหนที่ ไม่มีชื่อก็ได้ นั่น เอาไป ไม่มีชื่อก็จดใหม่ไม่เป็นไร
น่ากินมากค่ะทุกคนค่ะว้า
ของเพิ่มมี
วมาอีกแล้วจ้า
เดี๋ยวขึ้นบนศาลามีพัดมีบัตรสีชมพูแล้วเดี๋ยวขึ้นบนศาลามี หรือว่าเขากำลังจับจองเรียนเชิญตรงนี้เลยครับเรียนเชิญตรงนี้เลยครับพี่ท่านครับ ตรงนี้กำลัง จองไว้แล้วก็ไม่เป็นไรยังไม่ได้จองก็มาจดใหม่ได้นะครับเป็นเจ้าของพระไตรกันไตรแล้ว 1,000 บาท นี่แหละ 1,000 บาทนี่แหละครับเป็นของ ผู้ใจบุญใจกุศลนะครับได้มาร่วมกันจับจองเป็นเจ้าของพระไตร จดใหม่ก็ได้ชื่อเดี๋ยวท่านเก็บไว้บ้างนะแม่ค้านะแม่ค้าส้มตำเก็บไว้ทีหลังสัก
อ๋อดูไม้พายดูไม้พาย โอ้ไม้พายขนาดนี้นะคะทุกคนคะ
4-5 ครก เอาไว้เลี้ยงมักกะทายกบ้างเดี๋ยวมักกะทายกจะไม่ได้ฉัน
อันนี้ข้าวผัดอะไรคะ ข้าวผัดปูค่ะทุกคนค่ะข้าวผัดปูค่ะสุดยอดเลยนะอุ้ยดู
ก็ พูดเล่นนะแต่เต้ายาแย่ก็บอกท่านติ
โอ้
เนี่ยดูกล้ามปู
เพื่อก่อ
โอ้ไหนกล้ามปูกล้ามปูโอ้ปูจริงๆค่ะปูจริงๆโอ้
หยอกล้อพระนับถือ ถ้าเข้าใจก็ขอแม่ครัวนะ เอาไว้ตอนท้ายๆบ้างตอนท้ายสุดเดี๋ยวแห่กฐินแล้วจะไม่มีอะไรทาน
หมดแล้วนะ
ปูค่ะปูปู
เก็บไว้ก่อน
ปูค่ะปู
เก็บไว้ก่อนบ้างก็ดีเนาะ
ปู
จะแกช้อนปูก็ดู
มักกะทายกนี่ยังไงเนาะ
ช้อนปูก็ดู
รู้สึกว่าจะหวงกิน ไม่ได้หวงกินครับแต่เวลา
ปูโลละ
ตอนหลังแล้วเนี่ยดูแล้วจะไม่มีอะไรทาน
800นะคะทุกคน
ซื้อมา2 โลเองไม่มีตังค์
อ๋อ ไม่เป็นไรแบ่งกันไปคนละก้าม
ใช่
เอาไปคนละก้ามพอ
ไม่รู้ล่ะมันจะติดตรงไหนมากก็
อ๋อ
ได้แค่นี้ก็
ไม่รู้
เจ๊เล็กนำขนมหวาน
เยี่ยมมากแล้วค่ะ
มาให้เนาะ นั่นแหละ
ข้าวหมดแล้วหมดแล้ว
เจ๊เล็กเจ๊เล็กขนมหวานมาให้เนาะ
ข้าวห่อข้าวนกกระทานะ
ลูกสาวของพระอาจารย์สมพรวิชาโต้
โอ้นกกระทาอย่างดีโอ
ซึ่งเป็นเจ้าวาดองค์ก่อนๆมาเนาะก็อนุโมทนาขนมหวานมาให้นะครับก็คุณสัมภาษณ์
จัดไปค่ะจัดไป
เดี๋ยวเหยียบข้าวนะลูก
ที่เตรียม
หนู
ตังมาบานเลย
ตัดหมดเลยเนาะ หมดแล้วแหละ มันก็หมดแล้วเครื่อง
ก็ร่วมกันทำบุญครับร่วมกันทำบุญ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจัดไป เขาเรียกว่าข้าวผัดปูผู้ดีนะสีสวย
ตำเข้าแม่ครัวตำเข้าแม่ครัว
สีสวยมาก
แม่ครัวตำ
เดี๋ยวยังใส่หอยอีก
ส้มตำนี่เสื้อเหลืองเสื้อดำ
อ๋อยังมีอีกนะยังมีอีกค่ะ
ของดีต้องมีหอยนะ
ของดีต้องมีหอยค่ะจะใส่หน้าบัดนาว ของดีต้องมีหอยนะคะใส่แล้วค่ะหอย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 
แล้วนะแล้วมันจะสวยไง
คุณเคนคุณวนาทำบุญ
คุณหมอนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอนะคะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ถือ 500ก็ไปเลยเหมือนกันรับไปเถอะ
ที่หนองปรือพนัสนิคมค่ะ
สาวนี้สาวโน้น
อยากรัก อย่าลืมให้ดีเจชิมนะว่าอร่อยแค่ไหนนะ
น่ะไปบอกก็เลย
ของหนูเอานิดเดียวพอค่ะนิดเดียว
นี่ก็สาวเหมือนกันเกิด
เดียว เอาไว้ให้คนอื่น
อยู่ตรงไหนไม่รู้
อ๋อจะให้หมดเหรอ
อยากให้
เดี๋ยวค่อยว่ากันอยู่ตรงไหน
ค่ะอยากให้โอ้ได้เลยขอบคุณมากๆค่ะขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
คุณณรงค์คุณพัช
ขอบคุณ
โอ้ยใส่
รี
ค่ะ
ทีเลอะมือ
ชื่อพัชรีวัชรี
ขอบคุณมากน่ารักน่ารักที่สุดนะคะขอบคุณมากค่ะ
หนึ่งไตร คุณพรณรงค์คุณวัชรีหนึ่งไตร
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะค่ะของพี่บ้างนะอย่าบอกว่าหมดนะ
อนุโมทนา
น่าจะพอ <laughs> ได้อีกแก้วหนึ่งพอดีเหรอ
เอาละเอาละมกทายกมาถามละ
อุ้ย เกือบไม่ได้กินนะคะทุกคน
10:30 10:30แห่กระถิน
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะนี่ค่ะของกำไลค่ะช้อนค่ะช้อน
แล้วขึ้นมาถวายภัตตาหาร นะครับ
นี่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 
10:30 ขึ้นไปรับพระไตรทางด้านบนเลยจ้า
ไปเลยขอบคุณมากนะคะ
รถยกใหญ่จะเข้ามันมีมาไกลแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ต้องไปเช่าของข้ามอีก
สตรอเบอรี่
แม่ไอทอดกุ้งมา ไม่เอาเปลือกกุ้งออก โอ้ยตะกะตะกามกินเข้าไป กุ้งติดคอ
เย็น
อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยา
ขออีกยังไงล่ะหวัดดีจ้ะโอ้แม่ค้าเรา อ่ะจองพระไตรจองพระไตร เอาละเอาละใครยังไม่เป็นเจ้าของพระไตรตอนนี้ ทางด้านนี้กำลังมี คูปองอยู่นะ เดินขึ้นไปเอาทางด้านบนนู้นเลยนั่นแหละ เดินไปให้สุดทางด้านหลังแล้วเดินกลับเข้ามาใหม่ ก็จะเจอ พระไตรอยู่ อันนี้พระป่าจัดได้เลย จัดไป พระป่าพระไตร อ่ะ ตอนนี้ใครยังไม่ได้ รับทางด้านคูปองพระไตรเรียนเชิญครับ สวยไปหมดเลย นี่พระไตรอยู่ตรงนี้ จองไปแล้วละพระไตรจองไปแล้วล่ะ ทางด้านบนเขาจ่ายพระไตรกันแล้วอุ้มมาเลยอุ้มมานั่งรอก่อนก็ได้ หรือว่าจะนั่งรอทางด้านบนศาลาก็ดี
วันนี้คุณยายก็ยังมาทำบุญนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณยาย ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ลูกหลานพามาทำบุญค่ะ
ก็ดีนะอะไรก็ดีนะจะได้ดีที่มีเมียแล้วอยู่ใจยังไงต้องแซวถ้ามีเมียแล้วนะเอาอย่าเอาอย่าอย่าเชื่อแล้วมันคนจำแล้วไม่ยิ้มมายำภรรยา ใจนะไม่ใช่ลูกจันแล้วมีสิทธิ์จะฟันแล้วไม่ธรรมดาเอ้า เป็นจากใจนะมีดังดวงแต่ที่ไม่ราคา แล้วไม่เอาหรอกมาเมียบอกมาจะพาไปวัด ลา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 
เราอย่าลืมบอกนะ
โปรยทานค่ะ โอ้ยอย่า
เออ
เดี๋ยวชนกันรถ
อย่าเหยียบเด็กอย่าเหยียบเด็ก เอา เก็บไว้เก็บไว้ดิ โยนซ้ายโยนขวาหมดหรือยัง ขอตรงนี้นะหมดหรือยัง
ได้อะไรไหมคะ
เดี๋ยวเนาะ
ได้ข้าวไหมอ๋อได้ข้าวนะคะ
พร้อมไหมครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
แม่พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วเนาะ
เยี่ยมเลยทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้ทุกคนมีความสุขค่ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะได้ถวายกฐินกัน
ลุ้นกันใหญ่เลยนะคะลุ้นกันใหญ่เลย
มีกฐินมีผ้าป่า
ด้านนี้มีใครได้รางวัลใหญ่ไหมคะ
แล้วก็ถวายผ้าไตร
อ๋อได้ข้าวสารค่ะ เยี่ยมเลยค่ะได้ข้าวสารค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ
แจกน้ำก็ได้ครับโยนออกนี้
อุ้ยสนุกมาก เป็นงานบุญที่สนุกนะคะมีลุ้นรางวัลด้วยค่ะอ๋อนี่ค่ะได้มาแล้วนะคะ
โยนออกนี้เดี๋ยวก็เหยียบมามีตัวเล็กๆอยู่
แป้งกับข้าว ได้เงิน แป้งกับข้าวนะคะ โอ้นี่อะไรคะลุ้นค่ะ ข้าวสารเยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลย
เอ๋มาหรือยังกล้วยมาหรือยัง รอไหม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย รับแล้วจงการกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทิน
ลุกหมดเลย
ต้องขอบคุณร้านขนมครกนะคะ ที่เก็บขนมครกไว้ให้น้องกำไลนะ เพราะว่าน้องกำไลมัวแต่ไปถ่ายภาพอยู่นะคะ ใจดีมากเลย
คนไหนลุกสุดท้ายสวยที่สุด
เห็นไหม ใจดีมากเลยค่ะ เก็บไว้ให้กำไลทานด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวกำไลกินเผื่อนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กำไลค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ